จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเสาห้าเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ มาจิตตสะวสังคมิ อย่าหลงไปตามอำนาจจิต
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมภาพท้องทะเลนะครับของ3เกาะหลักก็คือเกาะกูดเกาะหมากแล้วก็เกาะช้างครับในพื้นที่จังหวัดตราดในช่วงวันหยุดยาว3วันแบบนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็พากันลงเรือไปเที่ยวกันอย่างคึกคักสายดำน้ำลึกก็ไม่พลาดนะครับที่จะไปดำน้ำชมใต้ท้องทะเลบริเวณเรือช้างที่ถูกจมลงตั้งแต่เมื่อปี 2555 เพื่อทำเป็นปะการังเทียมนานถึง 11 ปีตอนนี้ก็มีความอุดมสมบูรณ์มากครับหากโชคดีก็จะได้พบเห็นฉลามวาฬว่ายวนเวียนหากินอยู่แถวนั้นด้วยลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ